สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ สิบสี่ เดือน สิบ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางแต่ละแนวทางที่ลงให้นะครับ เราไม่ทราบนะว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ครับก็มาดูกันเลยเนาะสำหรับฮานอยพิเศษนะครับผลออก สองแปดสองหกหนึ่งนะครับผลออกวานนี้สองแปดสอง หกหนึ่ง ก็เน้นในผิดตัวเนาะนะครับศูนย์ไม่มามาที่เลขสองถ้าจับมันก็จะเข้าชุดนี้นะครับ สองแปด ตัวผม ไม่ได้จับเนาะนะครับชุดนี้ไปเน้นที่เลขศูนย์นะครับ กับต่อที่ฮานอยปกตินะครับผลออก นะครับ สี่สองสี่แปดสอง สี่สองสี่ แปดสองนะครับก็ถือว่าวิ่งลูดหลุดทั้งคู่เลยนะครับใครห้ามาสี่นะครับใครเอาสามตัวไปตัดเล่นในตัวนี้เข้านะครับเข้าที่สี่สองสองสี่ ก่อนนี้ในที่ห้าสองมันหนีไปหนึ่งแต้มนะครับหนีไปหนึ่งแต้มก็เป็นสี่สอง สองสี่ ก็ถือว่าหลุดไปเนาะวิ่งลูดนะครับ <coughs> ต่อที่ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ออกหนึ่งแปดศูนย์สองหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ สองหนึ่ง ก็เข้าที่เลขแปดวิ่งลูดนะครับส่วนตัวเน้นไม่เข้าเนาะเลขเก้าเข้าที่เลขแปดใครนำแปดไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ก็ถือว่าวิ่งลูดเข้าทั้งสองแนวทางนะครับหลุดฮานอยพิเศษปกตินะครับพิเศษกับ วี ไอ พี เข้านะครับ แล้วก็มาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวมเข้าไหมครับห้ากับแปดเน้นที่ห้าเนาะห้าไม่มาเลยวันนี้นะครับมาที่เลขแปดตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ พิเศษนะครับแต้มรวมเข้าที่เลขแปดใครนำแปดไปวิ่งไปลูดนะครับเข้านะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับเข้าที่เลขแปดใครนำแปดไปวิ่งไปลูดก็เข้าเหมือนกัน ครับ ส่วน วี ไอ พี ก็เข้าเลขแปดเหมือนกันวันนี้แปดมาทั้งสามนอยเลยนะครับใครลูดก็ ใช้แต้มรวมลูดก็ได้ทั้งสองได้ได้ทั้งสามเลยเนาะนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ เรามาดูชุดวินนะครับชุดวินชุดวินก็ พิเศษใครนำไปวินก็เข้าที่แปดสอง นะครับส่วนปกติใครนำไปวินก็เข้าเหมือนกันนะครับแปดสอง นะครับมันออกเหมือนกันนะครับถ้าตัวออกเหมือนกันนี้เข้าทั้งสองเลยนะครับแปดสอง แปดสอง มีสองแต่ไม่มีสี่เนาะ ต่อไปเลข วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เข้าไหม วี ไอ พี ก็เข้าที่แปดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับชุดบินก็เข้าทั้งสามเลย กับเข้าทั้งสามนะครับสองตัวใครบินแปดสอง แปดสอง แปดศูนย์นะครับ วิ่งลูดเข้าเลขแปดนะครับ มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่สิบห้านะครับ วันที่สิบห้า เดือนสิบ กับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับฮานอย กับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ กลับมาตามกันต่อเนาะฮานอยพิเศษ วันนี้ เจาะไอที่ ร้อยสี่ชุดนะครับวันนี้เน้นที่ เลขเด่น ผมให้ที่สี่กับแปดนะครับเลขเด่น สี่กับแปดใครชอบแปดจับที่เลขแปดเนาะใครชอบเลขสี่จับเลขสี่ แปดมันยังยังจะมาอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมาก็มีลุ้นเหมือนกันเนาะเนาะ ผมก็ยังติดวิ่งรูดอยู่นะครับ แต่วันนี้ผมเน้นที่เลขสี่ ก็จับไปที่ สี่สอง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับ จะเป็นสี่สอง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ กับสามตัว ผมจะไปที่เจ็ดสี่แปด แล้วก็ แปดสี่สอง สามตัวนะครับ แล้วก็ติดที่สองชุดเนาะก็ติดที่ ชุดนี้นะครับ จับไปที่สี่สองกับสี่แปด สำหรับฮานอยพิเศษสามตัว ก็ตัวลุ้นที่สุดก็เจ็ดสี่แปด นะครับแปดสี่สองใครชอบก็จับไปนะครับ ต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับวันนี้ เลขเด่น เลขเด่นได้เลข สองกับเจ็ด วันนี้ยัง ยังติดที่เลขสองอยู่เนาะครับฉะนั้นเน้นที่เลขสอง เจาะสองสี่สองแปดสองหกสองเจ็ดนะครับ สองสี่ สองแปด สองหก แล้วก็สองเจ็ด กับสี่ชุด ส่วนสามตัวนะครับจับที่เก้าสองสี่ เก้าสองสี่แล้วก็ ศูนย์สองสี่ ตัวที่ผมเน้นให้นะครับเน้นให้ ก็จะเป็นเก้าสองสี่เนาะ ชุดที่ติดสองสี่นะครับสองสี่กับสองเจ็ดผมเน้นให้ชุดนี้นะครับเลขเด่นมาด้วยกัน เมื่อวานสองแปดออกไปแล้วมันจะออกซ้ำอีกไหม สองแปดแปดสองก็ระวังไว้นะครับเผื่อมันออกตัวเดิม ก็สี่ชุดนะครับ ครับต่อที่ วี ไอ พี วี ไอ พี เลขเด่น ผมให้ที่ เก้ากับศูนย์ จับเก้ากับศูนย์ก็เน้นไปที่ เลขศูนย์ ใครชอบเลขเก้าจับที่เลขเก้าเนาะอย่างเจ็ดก็เหมือนกันนะครับตัวประกบก็อยู่ด้านหลังทั้งหมดนะ เจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดตัวนี้ก็แปดสองแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์นะครับตัวไล่ทั้งหมดก็ได้แปดชุดนะครับตัวประจับทั้งหมด เรามาดูตัวที่ผมเน้นวันนี้ผมเน้นที่เลข เลขศูนย์ นะครับใครชอบเก้าก็จับที่เก้าเนาะนะครับก็จะเป็นเก้าแปดสี่ศูนย์แปดก็ไปครับ ศูนย์แปด ลืมจับศูนย์เก้าก่อนเนาะเป็นไรศูนย์เก้า ศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์สามศูนย์หก กับสี่ทุกสี่ชุดนะครับ ส่วนสามตัวจับไปที่สี่ศูนย์หก แล้วก็ห้าศูนย์หก ถ้าติดเก้าก็ระวังเก้าหกด้วยเนาะนะครับ แต่วันนี้เน้นที่เลขศูนย์ จะเป็นศูนย์หกนะครับเนี่ยถ้าจับเลขเด่นถ้าเอาเลขเด่นจับแค่สองชุดเนี่ยมันจะได้แค่เจ็ดสี่นะครับเจ็ดเจ็ด อันนี้ก็ แปดสองกับแปดแปดเป็นเลขเบิ้ลเลยวันนี้ เพราะว่ามันจับจับเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ นี่ก็สองเจ็ดตัวนี้ก็เก้าศูนย์ จุดที่ผมจับให้ก็น่าจะเป็น สี่ศูนย์หกนะครับ จุดรองก็ตามนี้นะนะครับก็ศูนย์แปดกับศูนย์หก สำหรับ วี ไอ พี นะครับ ท่านอาจจะงงเลยเนาะมองเป็นขีดอ่ะมันขีดเยอะเหลือเกิน นะครับจุดนี้ที่เน้นให้นะครับจุดที่วงกลมให้นะครับ ชัดเจนเนาะนะครับ ครับมาต่อกันที่แต้มรวม แต้มรวม สามนอยเนาะ ครับใครจะนำไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยสามัคคีหรือว่าฮานอยพัฒนาก็ได้นะครับใช้ตัวรูดตัวนี้นะครับ วันนี้แต้มรวมสามนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี ผมให้รูดที่ สองกับแปด นะครับสองกับแปด วันนี้แปดมาแล้วเนาะวันนี้ก็ เลขเบิ้ลก็สองสอง แปดแปด วันนี้แนวทางติดสองอยู่ สองชุดนะครับมีพิเศษกับปกตินะครับ อันนี้เป็นเลขเด่นอันนี้ตัวประกบนะครับฉะนั้น ก็เอาเลขเด่นมารวมกันเนาะผมเน้นที่เลขสองนะครับ ต่อไปนะครับรูดเน้นที่เลขสอง จุดวินนะครับเลขเด่นมารวมกันนะครับสี่แปด พิเศษสองเจ็ด ปกติ เก้าศูนย์ วี ไอ พี สองแปดมีแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ชุดวินหกตัวนะครับ ครับก็ตามนี้นะครับอย่าลืมนะครับตัวรูดนะครับก็สามารถเอาไปใช้กิจกาหรือว่าฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนาได้นะครับใช้ตัวรูดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับกับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในวันที่ สิบห้าเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ